คลิปสอนฟรีการ DIY โซล่าเซลล์ใช้เองที่บ้าน โดยพี่ Mhee Solarcell สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการ DIY พัดลมโซล่าเซลล์ใช้เองที่บ้านกันครับ พอดีช่วงนี้อากาศร้อนจัด และนี่ก็เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่เดือน ก็จะก้าวเข้าสู่หน้าร้อนกันแล้วครับ วันนี้พี่ Mhee Solarcell ก็เลยมาจัดคลิปสอนการทำพัดลมโซล่าเซลล์ให้แล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูคลิปกัน อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube ของพี่ Mhee Solarcell ด้วยนะครับ ปุ่มแดงๆด้านขวา กดเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่อยากพูดคุยกับพี่ Mhee Solarcell หรือต้องการแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับการออกแบบระบบโซล่าเซลล์ก็ทักไลน์มาหาพี่หมีได้นะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ เอ อี ซี Band ครับ เดี๋ยวพี่หมีจะแปะลิงก์เอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ในการ DIY พัดลมโซล่าเซลล์ที่พี่หมีจะมาสาธิตให้ดูกันในวันนี้ จะเป็นระบบ Stand Alone แบบใช้ไฟกลางวันครับ เพื่อนๆยังจำกันได้ไหมครับว่าคอนเซปต์ในการออกแบบระบบโซล่าเซลล์มี สาม ระบบคือ หนึ่ง ระบบ Stand Alone มี สอง แบบคือแบบใช้ไฟกลางวันและแบบใช้ไฟกลางคืนครับ ระบบ Stand Alone นี้เป็นระบบอิสระแบบพึ่งพาตัวเองครับ คือไม่ใช้ไฟจากการไฟฟ้าเลย ระบบนี้จะเหมาะสำหรับใช้ในพื้นที่ทำการเกษตร เช่น นาข้าว สวนยาง ไร่มันสำปะหลัง และฟาร์มต่างๆครับ รวมทั้งเหมาะกับคนที่ต้องการใช้โซลาร์เซลล์เพื่อการประหยัดพลังงาน เช่น ร้านกาแฟ ร้านอาหาร ออฟฟิศสำนักงานต่างๆ ข้อดีของระบบนี้ก็คือไม่มีการเชื่อมต่อกับสายส่งของการไฟฟ้าเลย ทำให้สามารถใช้งานได้แบบอิสระ โดยไม่ต้องขออนุญาตจากการไฟฟ้าครับ ราคาและค่าใช้จ่ายของระบบนี้ ระบบแบบ Stand Alone จะเป็นระบบการติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่มีราคาถูกที่สุดครับ มีราคาตั้งแต่หลักร้อยบาทถึงหลักหมื่นบาทเท่านั้นเอง การติดตั้ง การติดตั้งจะเป็นรูปแบบที่ติดตั้งง่ายมากครับ ทุกคนสามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองครับ ระบบที่สองเป็นระบบแบบ On Grid ครับ ระบบแบบ On Grid นี้เหมาะสำหรับบ้านและออฟฟิศที่มีคนอยู่ในตอนกลางวันครับ เพราะระบบนี้จะช่วยให้ประหยัดค่าไฟได้เฉพาะในตอนกลางวัน และในตอนกลางคืนหรือตอนที่ไม่มีแสงแดดก็จะไปดึงเอาไฟจากการไฟฟ้ามาใช้ครับ หมายเหตุระบบนี้จะมีการเชื่อมต่อกับสายส่งของการไฟฟ้า ทำให้เวลาติดตั้งต้องทำเรื่องขออนุญาตจากการไฟฟ้าครับ ราคาและค่าใช้จ่าย ระบบ On Grid มีราคาค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงครับ โซลาร์รูฟท็อปบนหลังคาบ้าน สาม กิโลวัตต์จะมีราคากลางประมาณ สองแสน บาทขึ้นไปครับ การติดตั้งจะเป็นการติดตั้งที่ค่อนข้างยากครับ แนะนำให้ใช้ผู้เชี่ยวชาญ เช่นวิศวกร หรือทีมช่างไฟฟ้าที่มีความชำนาญการเป็นผู้ติดตั้งให้นะครับ ระบบที่สาม ระบบแบบไฮบริดครับ ระบบนี้จะใช้ไฟได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยครับ ระบบนี้จึงเหมาะสำหรับบ้านและออฟฟิศที่มีคนอยู่ทั้งในตอนกลางวันและในตอนกลางคืน โดยจะมีแบตเตอรี่เป็นตัวเก็บสำรองพลังงานเอาไว้ใช้ในตอนกลางคืนครับ และระบบนี้ยังมีการเชื่อมต่อกับสายส่งของการไฟฟ้าด้วยนะครับ ทำให้เวลาติดตั้งต้องทำเรื่องขออนุญาตจากการไฟฟ้าด้วยครับ ราคาและค่าใช้จ่าย ระบบไฮบริดมีราคาค่าใช้จ่ายในการติดตั้งค่อนข้างสูงครับ เพราะต้องมีแบตเตอรี่ด้วยนะครับ บ้านหลังหนึ่งมีราคากลางประมาณ สามแสน บาทขึ้นไปครับ การติดตั้งติดตั้งยากมากครับ แนะนำให้ใช้ผู้เชี่ยวชาญเช่นวิศวกร ทีมช่างไฟฟ้าที่มีความชำนาญการเป็นผู้ติดตั้งให้นะครับ เอาละครับเรามาเข้าสู่ขั้นตอนการออกแบบพัดลมโซลาร์เซลล์กันครับพัดลมโซลาร์เซลล์วันนี้นะครับเป็นพัดลมโซลาร์เซลล์แบบ stand alone ใช้ไฟกลางวันครับ มีหลักคิดในการออกแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะเหมือนกับเด็กๆครับเขาจะกินแอมป์เป็นอาหาร แล้วเราจะหาแอมป์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ยังไงครับง่ายๆครับเอาวัตต์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าตั้ง หารด้วยโวลต์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็จะได้ขนาดแอมป์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าออกมาแล้วครับ แผงโซลาร์เซลล์ครับแผงโซลาร์เซลล์คืออะไรครับแผงโซลาร์เซลล์ก็จะเหมือนกับพ่อแม่มีหน้าที่ในการผลิตแอมป์ออกมาให้ลูกกินนั่นเองครับแล้วเราจะหาแอมป์ของแผงโซลาร์เซลล์ได้ยังไงครับ ง่ายๆแบบเดียวกันครับเอาวัตต์ของแผงโซลาร์เซลล์ตั้งครับหารด้วยโวลต์ของแผงโซลาร์เซลล์เราก็จะได้แอมป์ของแผงโซลาร์เซลล์ออกมาแล้วครับ หลักคิดเป็นแบบนี้นะครับเราจะต้องเลือกแผงโซลาร์เซลล์ที่สามารถผลิตแอมป์ออกมาได้ เพียงพอกับที่เครื่องใช้ไฟฟ้าต้องการครับ วันนี้ พี่ Mhee Solarcell จะไม่มาสอนให้ ใช้สูตรในการคำนวณนะครับวันนี้พี่หมีจะสอนสูตรลัดเลยนะครับนั้น วันนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับเพื่อนๆที่ตามไม่ทันนะครับย้อนกลับไปดูคลิป อี พี สี่ ที่คลิป อี พี สี่ นะครับจะมีการแจกหนังสือคู่มือการออกแบบระบบโซลาร์เซลล์ฟรีนะครับไปดาวน์โหลดนะครับแล้วลองไปอ่านทบทวนดูนะครับเอาละครับเรามาดูสูตรลัดที่ใช้ในการออกแบบโซลาร์เซลล์ระบบ stand alone กันครับวันนี้เราจะต้องหาซื้อแผงโซลาร์เซลล์ที่สามารถจ่ายไฟให้กับพัดลมโซลาร์เซลล์ได้นะครับเราไปดูครับพัดลมตัวนี้ ใช้ไฟอยู่ที่สามสิบสองวัตต์ครับสูตรลัดก็คือแผงโซลาร์เซลล์จะมีขนาด หนึ่งจุดห้า เท่าของวัตต์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นไปเสมอดังนั้นพัดลมโซลาร์เซลล์มีขนาดสามสิบสองวัตต์ครับเอาสามสิบสองวัตต์ตั้งคูณด้วย หนึ่งจุดห้า เท่า ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่สิบแปดวัตต์ใช่ครับนี่คือคำตอบครับแผงโซลาร์เซลล์จะต้องมีขนาดที่ใหญ่กว่าสี่สิบแปดวัตต์ครับนั้นเราสามารถใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาดใดได้บ้างครับก็ห้าสิบวัตต์สิบแปดโวลต์ใช้ได้ครับหกสิบวัตต์สิบแปดโวลต์ใช้ได้ครับแปดสิบวัตต์สิบแปดโวลต์ก็ใช้ได้ครับเอาละครับเมื่อเราได้วัตต์ของแผงโซลาร์เซลล์ออกมาแล้วนะครับเราไปทำการเวิร์กช็อปทดลอง เอาแผงโซลาร์เซลล์ไปต่อเข้าพัดลมกันดูซิว่าพัดลมจะหมุนไหมจะใช้งานจริงๆได้ไหมครับไปครับ เวิร์กช็อปการ DIY พัดลมโซลาร์เซลล์ใช้เองที่บ้านครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เราได้ทำการคำนวณกำลังไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ไปแล้วทีนี้พวกเราก็ได้ข้อมูลของอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมในการ DIY พัดลมโซลาร์เซลล์กันแล้วนะครับรายการที่หนึ่งครับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือพัดลม DC ขนาดสามสิบสองวัตต์สิบสองโวลต์ครับรายการที่สองปลั๊กของพัดลมหัวปลั๊กไปแบบ เอ็ม ซี โฟร์ สำหรับใช้กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับรายการที่สามแผงโซลาร์เซลล์ที่มีขนาดตั้งแต่ห้าสิบวัตต์สิบแปดโวลต์ขึ้นไปครับหมายเหตุครับพัดลมโซลาร์เซลล์ที่พี่หมีนำมาสาธิตในวันนี้ไม่ใช่พัดลม DC แบบธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปนะครับแต่มันเจ๋งกว่านั้นเยอะเลยครับมันสามารถใช้งานได้สามระบบครับ ระบบที่หนึ่ง ใช้ต่อตรงเข้าแผงโซลาร์เซลล์เพื่อเปิดใช้งานในตอนกลางวันได้ครับ ระบบที่สองครับ ใช้งานกลางคืนได้ด้วย เพราะสามารถมีอะแดปเตอร์นะครับต่อเข้ากับไฟบ้านนะครับ เพื่อเปิดใช้งานในตอนกลางคืนได้ และอันดับสาม อันนี้พี่หมีชอบมากนะครับ มันเจ๋งสุดๆครับ เพราะสามารถใช้งานกับ power bank ได้ด้วย ทีนี้เราก็สามารถเอาพัดลมตัวนี้นะครับ ใส่รถนะครับ ออกไปแคมปิ้งนอกบ้านก็ได้นะครับ เพราะว่าสามารถต่อเข้ากับ power bank ได้นะครับ เอาละครับ มาลองดูวิธีการต่อระบบที่หนึ่งกันครับ ต่อตรงเข้าแผงโซลาร์เซลล์ครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับนำสายแจ็คของพัดลมครับ ไปเสียบเข้าที่ตัวพัดลมด้านหลังครับ จะมีช่องเสียบแจ็คอยู่ครับ เสียบเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับนำปลั๊ก เอ็ม ซี โฟร์ ของพัดลมครับ ต่อเข้ากับปลั๊ก เอ็ม ซี โฟร์ ของแผงโซลาร์เซลล์ครับ วิธีการต่อ เอ็ม ซี โฟร์ ก็เอาบวกเข้าบวกครับ ลบเข้าลบครับ ปลั๊ก เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ จะเป็นปลั๊กเฉพาะของแผงโซลาร์เซลล์ครับ สามารถกันน้ำได้ กันฝนได้ กันแดดได้ครับ ขั้นตอนที่สามครับ ลองเปิดพัดลมดูครับ เป็นไงฮะ พัดลมติดแล้วใช่ไหมครับ พัดลมตัวนี้มีรีโมทแถมมาให้ด้วยนะครับ เราสามารถกดฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งได้ก็คือฟังก์ชันหมุนส่ายไปมาครับ เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ โอเคครับ สามารถหมุนส่ายไปมาได้เหมือนพัดลมบ้านเลยนะครับ มีการปรับระดับความแรงของพัดลมได้ทั้งหมด หก speed ด้วยกัน เดี๋ยวพี่หมีจะปรับให้ดูครับ speed หนึ่ง speed สอง speed สาม speed สี่ speed ห้า speed หก เป็นไงฮะ ลมแรงใช้ได้เลยใช่ไหมครับ แล้วก็พัดลมตัวนี้นะครับ ยังสามารถตั้งเวลาปิดอัตโนมัติเหมือนกับ Air Condition ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือการต่อพัดลมโซลาร์เซลล์นะครับ ระบบที่หนึ่งนะครับ ระบบต่อตรงเข้าแผงโซลาร์เซลล์ครับ ทีนี้เราไปลองต่อระบบที่สองกัน ในกรณีที่ไม่มีแดดล่ะ ในกรณีที่อยากจะใช้งานในตอนกลางคืนนะครับ พัดลมตัวนี้สามารถใช้งานในตอนกลางคืนได้ โดยการต่อเข้ากับไฟบ้านได้เลยครับ วิธีการต่อครับ เริ่มจากนำสายอะแดปเตอร์ครับ อันนี้ก็คือสายอะแดปเตอร์ของพัดลมครับ แล้วก็ไปเสียบที่ช่องเสียบแจ็คด้านหลังพัดลมครับ เดี๋ยวพี่หมีสาธิตวิธีเสียบให้ดูนะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ ครับ หลังจากนั้นครับ เอาอะแดปเตอร์นะครับ ไปต่อเข้ากับไฟบ้านครับ โอเคครับ แล้วก็กดเปิดพัดลมครับ เป็นไงฮะ พัดลมใช้งานได้ปกตินะครับ speed ความแรงนะครับ สามารถปรับได้เหมือนกับตอนใช้แผงโซลาร์เซลล์ไหม ใช้งานได้เหมือนกันเลยครับผม แล้วก็สามารถกดหมุนส่ายไปมาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตั้งเวลาปิดอัตโนมัติได้ด้วยครับ ทีนี้เรามาดูแบบที่สามครับ แบบนี้นะครับ สามารถต่อเข้ากับ power bank ไปดูกันว่าต่อยังไงนะครับ power bank นะครับ จะมีสายเฉพาะครับ เป็นสาย ยู เอส บี ครับ เอาสาย ยู เอส บี ออกมาครับ ไปเสียบเข้าที่ช่อง ยู เอส บี ด้านหลังพัดลมได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำสาย ยู เอส บี ครับ ไปเสียบเข้ากับ power bank เลย เป็นไงฮะ ลองเปิดดูครับ โอเคพัดลมหมุนแล้วนะครับ ทีนี้เวลาเราใช้งานกับ power bank เนี่ยมันจะมีข้อจำกัดนิดนึง เพราะว่า ไฟจาก power bank ครับจะไม่แรงเหมือนกับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็จะไม่แรงเท่ากับไฟบ้านด้วยนะครับ ฉะนั้นฟังก์ชันของความแรงของพัดลมนะครับจะใช้ได้จากเดิม หก speed ก็จะใช้ได้ สาม speed ครับแรงพอประมาณครับ แล้วก็การกดหมุนสายไปมาครับกรณีเป็น power bank เนี่ยจะหมุนสายไปมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าไฟมันเลี้ยงไม่พอนะครับ แต่ข้อดีก็คือ หนึ่ง เลยสะดวกครับเอาไปออกแคมปิ้งได้นะครับ ใช้งานได้ทั้งกลางวัน ใช้งานได้ทั้งกลางคืนครับกรณีต่อเข้า power bank นะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับแล้วพัดลมโซลาร์เซลล์ DC พวกนี้นะครับเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ก็สามารถใช้กับบ้านนะครับที่อยากจะประหยัดพลังงาน หรืออยากจะใช้เทคโนโลยีนะครับพลังงานสะอาดจากโซลาร์เซลล์ครับก็สามารถนำพัดลมนี้ไปใช้ได้นะครับ เถียงนาครับสำหรับเกษตรกรนะครับใช้ในเถียงนาได้นะครับ ร้านคาเฟ่นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟแนวแนวรักโลกนะครับหรือว่าร้านอาหารเพื่อสุขภาพครับสามารถนำพัดลมโซลาร์เซลล์ไปใช้งานได้นะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ นอกจากการประหยัดพลังงานแล้ว พัดลมโซลาร์เซลล์นะครับยังปลูกจิตสำนึกนะครับในการช่วยกันรักโลกนะครับช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมให้กับโลกของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่หมีขอฝากพัดลมโซลาร์เซลล์เอาไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถที่จะทักไลน์มาสอบถามได้นะครับ ถึงรายละเอียดของพัดลมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพี่หมีจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปกันจนจบ ฝากกดติดตามและช่วยแชร์ช่อง YouTube สอนฟรี DIY Solarcell ให้กับพี่หมีด้วยนะครับ พี่หมีอยากเห็นเกษตรกรไทยและคนรุ่นใหม่ ได้นำความรู้เรื่องโซลาร์เซลล์ไปใช้ในการทำการเกษตรกันครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ